สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตผิวหน้าครบ 1 เดือนเต็มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่า หน้าใส ตอนนี้มาหน้าสดแบบสดมากสดกว่านี้ก็ปลาทูในตลาดแล้วจ้ะ นี่นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวจะมา ทาให้ดูอีกนะคะ อันนี้เหมือนตอนแรกที่แม่ค้าแจ้งไว้ว่า ใช้ชุดใหญ่กระปุกใหญ่อะที่มันคู่กับอันเนี้ยเห็นไหมหมดไปแล้ว1นะ อัดเลย1เดือนเต็มวันนี้1เดือนพอดี นี่เห็นไหมคะ หายตอนนี้คือแบบหน้าแบบ ใสมาก นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลงกันนะ ตัวนี้จะเป็นตัวเมลอนสำหรับลูกค้าใหม่หรือว่าใครที่แบบว่าแอดเพื่อนมาใหม่นะ ดูไว้นะคะ ส่วนคนเก่าๆคือเขาก็จะรู้แล้วแหละว่าตัวนี้คืออะไรแบบไหน โอ๊ย นี่ตัวฝาเขียวตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเมลอน บำรุงผิวหน้ารักษาสิว นี่ทาไปเลยค่ะ นี่จากหน้าเละๆนะแม่ค้าอัดไว้ประมาณ1เดือน อัดไว้1เดือนนะคะ หน้าก็เป็นแบบที่เห็นเลยคือหน้าใส ใสมาก นะคะ เราลงตัวเมลอนกันเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะไปลงตัว กันแดดนะคะ ตัวกันแดด ตัวนี้ป้องกันแดด อย่างดี นี่ ฝาสีชมพู เหมือนคนที่ว่าติดตามอยู่ก็คือ แม่ค้าจะมาอัปเดตเป็นเดือนแล้วนะเกี่ยวกับผิวหน้าอันนี้นะคะ แต่ใครที่เป็นลูกค้าใหม่เพราะช่วงนี้มีแบบแอดเพื่อนมาใหม่กันเยอะ ก็ฟังก็ได้นะคะ นี่เห็นไหม เราก็จะมาลงกันแดดแบบบางๆพอ เพราะว่าหน้าเราใสแล้ว ค่ะ ทามาถึงคอมันก็ได้ นะคะ แล้วก็เกลี่ยๆเกลี่ยๆให้เท่ากัน มันบางเบามาก เป็นเซ็ตคู่จิ้นหน้าใสตอนกลางวันนะคะ ไม่หนักหน้านะ ไม่หนักหน้าใช้แล้วหน้าขาว ใสออร่านะคะ อยากหน้าดำเชิญป้ายหน้า อยากหน้าขาวใสออร่ามาทางนี้จ้ะ นี่เห็นไหม ทาลงมาถึงคอบ้าง หน้ามันจะไม่ได้แบบลอยอยู่แต่หน้า เข้าใจไหมคะ ทาลงมาที่คอบ้างมันจะได้เป็นสี เดียวกัน นี่ เห็นไหมคะ แล้วทีนี้เราก็จะไปแต่งหน้ากันได้เลย เดี๋ยวจะมาให้ดูทีละตัวนะคะ ว่าตัวไหนเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวนะแม่ค้าขอ ให้ดูว่าแต่งหน้าแบบบางๆนะคะ เราก็ แต่งหน้ากันเสร็จแล้วนะทาปัดแต่งแค่เบาๆพอนะคะ เดี๋ยวทีนี้จะมาให้ดูครีมทีละตัว โอเคนะคะสำหรับลูกค้าใหม่หรือคนที่ สนใจเห็นมีแบบทั้งทักไลน์ add ไลน์มาใหม่อ่ะแล้วจาก YouTube อะไรแบบเนี้ยก็มีเยอะใน IG ก็มีเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไงนะ จะให้ดูของชุดใหญ่ดีกว่านะมันใหญ่แล้วมันดูง่ายนี่นะคะ ครีมตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตัวแรกนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวฝาเขียวเห็นไหมตัวฝาเขียวตัวนี้จะเป็นตัวที่ทาให้ดูเมื่อกี้นะคะ เป็นตัวบำรุงผิวหน้ารักษาสิวตัวนี้มีชื่อว่าเมลอนนะคะ ตัวเมลอนนี้ถ้าใครที่แบบว่าคือเด็กๆวัยรุ่นอาจจะใช้ดีตัวนี้นะ เหมือนเพราะว่าเด็กบางคนเขาก็จะไม่ชอบใช้ตัวกูต้าเราก็ให้ใช้แต่ตัวเนี้ยใช้ได้นี่นะคะ เพราะตัวกูต้ามันจะเป็นตัวรักษาฝ้า ส่วนตัวนี้เป็นตัวรักษาสิวบำรุงผิวหน้า เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อนะ แต่ไม่เอากระปุกนี้นะ เอากระปุกที่แม่ค้าใช้อยู่นะ เนื้อของเมลอน นี่นะจ๊ะ เนื้อของนางมองเห็นหรือเปล่า เห็นไหม เนื้อของเมลอนจะเป็นเนื้อออกประมาณสี ขาวๆครีมครีมมัน นิดๆอ่ะ จะมองว่าเป็น เหลืองเหลืองเขียวๆก็ได้นะ แล้วแต่ที่ใครจะมองตัวนี้คือแบบ เนื้อมันบางเบามากนะคะ ซึมเข้าผิวง่าย นี่ตัวนี้จะเป็นตัวรักษาสิวนะคะ รักษาสิวบำรุงผิวหน้านะจ๊ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิว ถ้าแบบว่าแค่อยากจะรักษาสิวอย่างเดียว ใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครแบบอยาก เขาเรียกว่ายังไงนะ อยากเห็นผลไว อยากให้หน้าขาวใสออร่าไปเลยแนะนำให้ใช้ทั้งชุด โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัว กูต้าเห็นไหม กูต้าฝามันจะเป็นสีเหลือง ตัวนี้ถ้าใช้คู่กับเมลอนจะเป็นเซตคู่จิ้นหน้าใสก่อนนอนนะจ๊ะ ตัวนี้เนื้อมันจะออกเหลืองๆแบบชัดเจนหน่อย นะ นี่เนื้อของกูต้า นะคะ ตัวนี้ถ้าใครที่เป็นฝ้าใช้ตัวนี้เลิศมาก ฝ้าหลุดฝ้าหายหมดเลยนะคะ แล้วใครที่ว่าหน้าเป็นสิว เหมือนตัวที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นตัวรักษาสิวนะคะ แต่ถ้าอยากให้รอยสิวหายแบบเร็วๆ หายไวแบบเนี้ย เอาตัวเนี้ย แต้มตรงที่เป็นจุดๆๆเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยของแม่ค้า ตอนแรกที่แพ้น้ำคือรอยใหญ่มาก แต้มอันนี้ทุกคืน ลงตัวฝาเขียวแล้วแต้ม เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะ เห็นไหมคะ รอยหายแล้ว โอเคนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรักษาฝ้า ทำให้หน้าขาวนะคะ หน้าขาวใสออร่า อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น ฟ้าสีชมพู เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันแดด ตัวที่มาทาให้ดูเมื่อกี้ว่ามันบางเบา กันแดดดีมาก นี่นะ เดี๋ยวให้ดู นี่เนื้อกันแดดเห็นไหมคะ เห็นไหม ใช้ดีมาก เมื่อก่อนจะเป็นคนที่คือแบบทาครีมคือทาอะไรก็ได้ทาไปแล้วก็ทาแป้งแค่นั้นแหละ ไม่เคยใช้กันแดด ตั้งแต่เจอตัวนี้มาติดกันแดดนะคะ ติดกันแดดหนักมาก เพราะว่ามันบางเบาอ่ะ นี่ดูดิ เห็นไหม ขนาดผิวตัวเนี่ยที่ไปโดนแดดมาที่ออกงานอ่ะ โดนแดดมาแล้วแขนมันยังดำอ่ะ แขนกับหน้าวันนั้นดำเท่ากันเลยนะคะ ที่ออกงานเดือนที่แล้วแขนกับหน้าดำเท่ากัน แต่ตอนนี้ดูสิ หน้าไปไกลมาก เห็นไหม หน้ากับคอ เพราะว่าแม่ค้าเป็นคนที่ทาครีมที่คอด้วยนะคะ แต่ดูแขนสิ นี่ขนาดว่าแขนยังดำอยู่นะ ลงกันแดดดูสิ มันไม่วอกนะ ไม่วอกนะคะ ตัวนี้กันแดดตัวนี้ใช้ดีมากบอกเลย ใครที่แบบว่า ถ้าแบบไม่มีกันแดดใช้แนะนำ ถ้าติดกันแดดแนะนำลองเปิดใจใช้ตัวนี้ดูบอกเลยเลิศมากนะคะ เดี๋ยว แล้วก็ยังมีตัวหนึ่ง หนึ่งเซต จะมีสีนี่ อันนี้จะเป็นสบู่ ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ไม่ได้อยากให้เชื่อแต่อยากให้ลอง บอกเลยเลิศมาก ใครใช้นี่คือติดใจทุกรายนะจ๊ะ ครีมของเรานะคะ มันมี2ขนาด 2 ราคานะคะ มันจะมีเป็นขนาด 5 กรัม ก็คือกระปุกนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวชุดดีกว่า ใครที่แบบอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย เอาไปใช้แล้วหน้าตัวเองหาย คนแถวๆบ้านถาม เพื่อนๆถาม อยากได้ราคาส่งมาเปิด 5 ชุดค่ะ ชุดนี้ราคาส่ง 5 ชุดอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ จะเป็นชุด 5 กรัม ชุดเล็ก 1,750 บาท อันนี้ขนาด 5 กรัม เดี๋ยวให้ดู ส่วนอันใหญ่เนี้ย จะเป็นขนาด 12 กรัมนะคะ อันนี้ 5 ชุดราคาส่งอยู่ที่ 3,250 บาท นี่เห็นไหมคะ ของขนาด 5 กรัม 12 กรัม ใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าไม่ได้อยากเป็นตัวแทนแต่อยากได้ราคาส่งมาซื้อ 5 ชุดเลยค่ะ บอกเลยคุ้มมาก เอาไปขาย หน้าเราอะ ถ้าแบบหน้าเราพัง เอาไปใช้ แล้วมันหาย คนถามอยู่แล้ว การที่คนถามนั่นคือคุณสามารถขายได้ เข้าใจไหมคะ ใช้อะไรมาเหรอ ทำไมหน้าหาย มาเอาราคาส่งค่ะ ไปเอากำไรกันเลยบอกเลย กำไรเยอะมาก โอเคนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าเขาเรียกว่ายังไงนะ ยังไม่กล้าเปิดใจใช้ เหมือนมีคนมาถามหลายคนแล้วกลัวอันนู้นกลัวนี้กลัวนั้น เข้ามาดูรีวิวได้ หรือใครที่แบบว่ามีเคสหนึ่งเป็นลูกค้าของแม่ค้าเองนะ เป็นลูกค้าเอง เขาพิมพ์ตัวหนังสือไม่เป็น คือเขาแบบพิมพ์ไม่ได้นะ โทรมาได้เลยค่ะ คอเฟซมาเลย แม่ค้า คอแบบเห็นหน้าก็ได้นะ กันเองคุยได้หมด ไม่มีว่าเราขายแล้วเราจะต้อง แบบเขาเรียกว่ายังไงอะ จะต้องเฟซต้องอัพตัวเองให้ไม่ใช่คุยได้คุยกันเองได้เลยโทรแบบเห็นหน้ามาได้เลยนะคะสามารถอธิบายให้ดูทีละตัวได้จะมีลูกค้าเคสแบบนี้อยู่นะแม่ค้าก็คุยกับเขาแบบโทรแบบนี้เลย นะถ้าใครที่พิมพ์หนังสือไม่ได้เหมือนถ้าฟังอยู่แบบเนี้ย คืออยากใช้ครีมแต่ไม่รู้ทำยังไงพิมพ์ไม่ถูกพิมพ์ไม่เป็นโทรมาค่ะ ไม่หยิ่งคุยได้โอเคนะคะแล้วส่วนใครที่แบบว่าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ ก็ลั่นเข้ามาได้เลย โอเคนะคะ ทักมาสอบถามก่อนได้ ไม่กล้าเปิดใจใช้ทักมาคุยก่อนได้มาขอดูหน้าแม่ค้าก่อนได้วิดีโอคอลนี่คือมันจะเป็นกล้องสดอยู่แล้วมาขอดูได้นะคะอันนี้ก็ใช้กล้องสดนะคะงดฟิลเตอร์น่าจะใสมากดูเห็นไหมคะอันนี้เป็นรอยแพ้น้ำรอยใหญ่เห็นไหมมันยังมีจางๆบางๆก็ยังเห็นนะคะ เห็นไหม โอเคนะจ๊ะ ใครต้องการแบบไหนยังไงก็คือสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวแม่ค้าจะมา อธิบายให้ฟังทีละตัวหรือว่า อยากรู้อะไรแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเอามาอธิบายให้ฟังโอเคนะคะไปแล้วบ๊ายบาย